สวัสดีครับ Esan Madame Tik พามา ชมราชาสมุนไพรครับ สมอดินสมอไทยครับ เป็นราชาสมุนไพรนะครับ เบื้องผลของเขาครับ กำลัง จะแก่ครับ ลักษณะใบของเขาครับ เต็มต้นเลยครับ อยู่หัวไหล่ไปนาคือเก่าครับป่าโคกครับ เป็นสมุนไพร ใส่มาแต่สมัยพุทธกาลครับ สมอไทยครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางครับ เป็นราชาสมุนไพรไทยนะครับ สมอไทย เป็นสมุนไพรที่ รักษาสรรพโรคนะครับ สมอไทยครับเป็นราชาสมุนไพรครับทั้งเปลือกรากใบ ผลดอกครับเป็นสมุนไพร ใส่ไดเบิร์ดครับพี่น้องครับเป็นสมุนไพรดีนะครับเป็นราชาสมุนไพรไทย สมอไทยครับ เขามีสารต้านอนุมูลอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่ เป็นสมุนไพรช่วยต้านไวรัส ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย เป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรที่ ออกดอกในต้นฤดูฝนและก็ผลแก่ในปลายฤดูฝนนะครับ สรรพคุณของเขาครับรักษาสรรพโรคเลยครับสมุนไพรไทยสมอไทยนี่ครับ เป็นยาสมานแผลในลำไส้เป็นยาห้ามเลือดทั้งภายในและภายนอกร่างกาย เป็นยาช่วยละลายเสมหะแก้ไอแก้ลิ้นไก่อักเสบลำไส้อักเสบช่วยรักษาโรคริดสีดวงทวาร แก้อาการตกเลือดในผู้หญิง ทุกส่วนของต้นครับเป็นสมุนไพรครับเป็นมีสรรพคุณครับ เป็นสมุนไพรเก่าแก่ที่ใส่มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับสมอไทยครับ ทั้งต้นครับ เปลือกต้น แก่น ช่วยขับเสมหะแก้อาการท้องผูก เป็นสมุนไพรช่วยบำรุงหัวใจนะครับ เป็นสมุนไพรรักษาสรรพโรคนะครับ เป็นราชาสมุนไพรไทย แก้ท้องผูก ท้องเสียเรื้อเรื้อรังครับ เป็นราชาสมุนไพรไทยนะครับ ผมพาชมครับ ปลายฤดูฝนครับ ผลเขากำลังจะแก่นะครับ สมอไทยครับ เต็มต้นเลยครับ กินครับ อม อมหรือว่ากินครับ เป็นสมุนไพรช่วยสมานแผลในลำคอครับ แก้อาการเจ็บคอ ใบของเขาครับ ช่วยยับยั้งแบคทีเรียนะครับ คนทางภาคใต้สั่งมาซื้อครับ ใส่ไปตู้แช่ปลาทะเลครับ ช่วยดับกลิ่นคาวนะครับ ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย ช่วยให้ปลาสดอยู่เสมอครับ ครับ Esan Madame Tik กับพามาชมสมอไทยครับ เป็นราชาสมุนไพรครับ ที่รักษาสรรพโรคนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ
มันสอนอยู่